ที่ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาจิ้มสไลม์กันนะ อันนี้ก็เป็นสูตรบับเบิ้ลกัมค่ะ สูตรที่นุ่มเหมือนหมากฝรั่ง นี่นะคะ ก็จะแบบ
ไอ้เฉาก๊วยมันตู้เย็นกินอีกไหมเออไม่กินไม่เอาทิ้ง
อย่างนี้เลยนะ โอเคค่ะ นี่นะ เรามาจิ้มกันเลยค่ะ
ไอ้จะเล่นอะไรนะเล่นไปทั่วแน่ มันเสบมันเสบ
จิ้มฟินมากค่ะ โอเคไปดูตอนเราแผ่กันเลยนะคะ
ก็คืออุบัติเหตุ
นี่นะคะ ก็เป็นตัวยืดนะโอเคมันเรามายืดกันเลย
อุบัติเหตุแล้วล้มใส่หัวนะ
กำลังบูชาอยู่ดีๆ บุ้ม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  ให้อมช่วยไหมแม่ มาอุยค่ะ ไอ้ไม้ตัวนี้แหละตัวกลางเดี๋ยวดูเด้อ เดี๋ยวดูนะครับ
เอาไปหนีใหญ่นั่นนะ
ตัวน่ะ
เปิดน้ำไปหนีนั่นนี่
แบบนี้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นหน้าพัดลมกันเลยค่ะ พัดลมพร้อมแล้ว นี่ มาแล้วนะสลาม โอเค เราไปเล่นกันเลย
นายมาเล่นกับข้างเร็วนาย
อ้าว
มันโดนมันไม่โดน
อีกรอบนะ
เล่นตั้งแต่มาลูกเอ้ยกี่ลูกกี่ยางยังเล่นไม่หยุดอีก
ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์
ใส่เสื้อมันเร็วมากนะ
กันด้วยนะคะ โอเคค่ะคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย